มีกำหนดการอะไรอัปเดตอ่าหลังจากนี้ไหมคะเรื่องของการทำบุญต่างๆเนี้ยค่ะ
จะมีการทำบุญอะไรเพิ่มเติมไหมจะครบครบสามเดือนแล้ว
พอจะทราบไหมคะ
อ๋อก็จะมีเอ่อเป็นทำบุญร้อยวันครับ
อืม
ครับผม
อืมอันนี้ได้มีคุยกับเพื่อนชาวแก๊งเพื่อนลูกศิษย์หรือยังคะของหม่อม
ได้คุย
ก็มีครับมีคุยกับทางผู้ใหญ่ครับก
อืม อืม็
เขาก็จะไปเอ่อทำบุญครบรอบร้อยวันครับแล้วก็จะมีมีเลี้ยงเลี้ยงกันในในที่เป็นลูกศิษย์หมอ
อืมกำหนดการคร่าวๆพอจะทราบไหมครับเป็นช่วงไหนครับพี่โอ
น่าจะเร็วๆนี้ครับอีกอีกไม่กี่อาทิตย์เนี่ยครับ
อ๋อ อืมอืม
เพราะว่านี่ก็สองสามเดือนแล้วครับ
เราจะมีกิจกรรมอะไรเพื่อสานต่อเจตนารมณ์ของหม่อมอะไรกันบ้างไหมครับพี่โอ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับแต่ว่าก็ก็เอ่อคงเป็นวิชาของหม่อมที่หม่อมทิ้งเอาไว้ครับที่ที่เราก็คงจะสืบสานต่อไปแล้วก็ถ้ามีโอกาสแบบบอกต่อได้หรืออะไรเงี้ยครับก็คงจะทำครับ
อืมเรื่องสถานที่ต่างๆอันนี้คือได้ที่หรือยังคะเรื่อง
เอ่อเท่าที่โอได้ยินมาว่าไม่ชัวร์นะครับแต่น่าจะเป็นทางทางใต้บ้านเราเนี่ยแหละครับที่ที่เพราะว่าน่าจะปรานบุรีหรืออะไรเงี้ยครับ
อืม
พี่โอก็ลงไปด้วยใช่ไหมถ้ามีถ้าคิวได้
คิวได้ผมไปอยู่แล้วครับ
แต่ว่าก็เดี๋ยวรอ confirm แน่ๆอีกทีนึง
ใช่ครับ
อืม อ่ะถามถึงเรื่องของจันจิล่าสุดหน่อยค่ะที่โดนอ่าใช้ภาพในการคุกคามเนาะ
แล้วจีอ่ะ
อ๋อ
อ่าล่าสุดเหมือนเราเหมือนเราได้ตอบเรื่องนี้ไปแล้ว
ครับ
อ่าแต่ก็เหมือนแบบว่าหลังจากที่เราตอบคำถามไปแล้วก็ยังจันจิก็ยังลงลงภาพเซ็กซี่อยู่เออ
อืม อ๋อ
พอจะเห็น
เป็นห่วงไหมเออห่วงไหมเออ
เออห่วงไหม
เออผมว่ามันมันเป็นสิ่งที่ปกติเหมือนแบบว่าถ้าคนคนเขาลงเซ็กซี่มันก็เป็นเป็นสไตล์ของเขาอะไรเงี้ยผมว่าเอ่อถ้าคนคิดไม่ดีเราไปห้ามเขาไม่ได้หรอก
อืม อืมอืม
จริงๆก็มีเตือนมีอะไรบอกเขาไหมคะว่าแบบเออลดลดลงหน่อยกับภาพ
ลดลด คือบางทีเขาก็เขาก็ต้องใส่ชุดรีวิวต้องทำงานของเขาอะครับมันเลือกไม่ได้หรอกครับว่าเขาต้องใส่ชุดแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ
เออ อืม
บางทีเขาก็ทำงานนะครับเขาก็เลยเลือกไม่ได้
อืม
แต่ส่วนตัวเข้าใจ
อืม
ส่วนตัวผมเข้าใจครับมันก็เป็นงานมันเป็นชุดเป็นแฟชั่นอะไรเงี้ยครับ
อืมเราห่วงไหมพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับแฟนเราอะ
ผมว่าเดี๋ยวนี้มันก็เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะครับก็ก็ต้องระมัดระวังครับแล้วก็พยายามแบบอย่าแบบเอาใจไปอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะว่าเขาเขาคิดไม่ดีเราก็บางทีเราไปห้ามความคิดที่ไม่ดีไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
จันจิเขากังวลไหมคะว่าแบบว่าเขาแต่งตัวแบบนี้แล้วจะมีผลกับแบบมีผลแบบนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้คุยกับน้องเรื่องนี้
คือผมว่าน้องก็มีกังวลแหละครับเขาก็มีเครียดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่เขาก็เขาก็ไม่ค่อยได้บอกผมนะครับแต่ก็ผมก็รู้ว่ามันเขาก็มีเครียดบ้าง
แล้วตอนนี้เขาเขาแบบเป็นเทาลงไปยังเรื่องความเครียดเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเทาจากมันเทา
เข้าใจจัง
<laughs> เราให้กำลังใจเขายังไงบ้างโอ้ค่ะ
ก็บอกเขาอย่าไปคิดมากเราทำงานที่เรารักอะครับเราเราเราทำงานของเราก็อย่าไปสนใจคนที่เขาคิดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
มันมีผลเอฟเฟกต์อะไรกับทางทางโอ้มองไหมครับเรื่องหวงฟงหวงแฟนนั่นโน่นนี่อะไรก็แล้วแต่
ไม่นะครับเพราะผมว่าเอออย่างที่น้องเขาลงมันก็เป็นรูปแบบเซ็กซี่ประมาณนึงอะครับมันไม่ได้ถึงขนาดที่แบบเออคนจะเอาไปแบบทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกไม่ควร
อ่า
เราเราก็ไม่ได้คิดมากไม่ได้ห้ามแต่แรกอยู่แล้ว
เราไม่ได้ห้าม
เออเป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของเขา
อ่า
เป็นสิทธิ์ของเขาใช่เราก็เคารพในการตัดสินใจของ
มีอะไรอีกไหม
ดีนะ ไม่มีอะไรละ
<chuckles> ไม่มีอะไรนะ
หมดแล้วเหรอจ๊ะ
โอเค
โอ้มีอะไรบ้างล่ะปีปีปลายปีนี้จะมีทริปไปเที่ยวกระชับสัมพันธ์ความสัมพันธ์กันไหม
อ่า
ปีนี้อาจยังมีงานเยอะมากอยู่เลยครับก็คงจะเคลียร์งานก่อนนะครับแล้วก็ถ้ามีก็คงอาจจะมีครับไม่แน่
ลอยกระทงคืนนี้มีไหมคะลอยกระทง
อ่าถูก <laughs>
ลอยกระทงคืนนี้อาจจะไม่ครับ
ไม่ไม่
ครับพี่อาจจะไม่ได้มีโอกาสไป
เออ เขามีแยบแยบอ้อนไหมครับว่าเอ้ยอยากจะไปแบบเที่ยวปลายปีนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย
เออ
เออก็ ตอนนี้ยังไม่มีครับ
อืม
แต่ถ้าในอนาคตใกล้ๆอาจจะมี
<chuckles>
แต่ช่วงที่หลายๆประเทศเริ่มเปิดแล้วอะไรอาจจะมี
เออ
ครับ
ทริปไปต่างประเทศอะไรกันไหมครับ
คือตอนนี้ยังไม่มีครับแต่ว่าในในอนาคตก็คงมีครับ
อ่า
อ่า
แต่ว่าเอ่ออย่างตัวผมเองช่วงนี้ก็ต้องยุ่งไปถ่ายรายการเอ่อ ต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ย
อืมส่วนมากเราเป็นแบบสายปุ๊บปั๊บใช่ไหมไม่ได้มีการวาง plan อย่างเงี้ย
เออไม่ได้ plan
ปะลุปุ๊บปั๊บเหรอครับ
เออแบบทริปปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ย
คิดว่าพาไปแล้วก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ผมปะละปะปุ๊บ
เออแล้วก็คือจันจิก็คือพร้อม standby
ใช่
เออ
ครับผม
ก็พร้อมที่จะ
ป้ายนิกกี้ณฉัตรกับมาริโอเด่นมากนะครับ
เออ อะไรอะไร
ป้ายไฟฮะ
ทำเองพี่ทำเอง
เปิดหน่อยครับเปิดไฟหน่อย
เออ
อ่าไฟไม่ติดแล้ว
อ่า
อ่าติดแล้ว
อ่ะมีอะไรจะถามไหมมีอะไรจะถามไหมเนี่ยถือไมค์มาตั้งนาน
อ่ะนิกกี้มีอะไรจะถามไหม
อยากให้เป็นนักข่าวอ่านักข่าวถามหน่อย
แล้วแล้วแล้วอยากมีครอบครัวหรือยังเพื่อน
เออ
ถามให้ถามให้
ถามพี่ตูนเองเลย
เออ ตอน ไม่ไม่ได้ปิดกั้นครับแต่ว่าในช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ไปคิดถึงเรื่องนั้นอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
อันนี้ว่าไง
พอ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 แล้วพอแล้ว
เอาอีก
จันจิก็ไม่เร่งเนาะจันจิ
ไม่ได้เร่งครับ
อืม
ไปเรื่อยๆยาวๆเนาะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ทำงานได้ดี